ยายทำสมาธินะคะ ช่วงพิธีกฐินค่ะ
ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งพับเพียบ หลับตา ประนมมือขึ้นพร้อมๆกัน ใจก็ให้หยุดนิ่ง นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และขอเรียนเชิญผู้แทนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ และคุณยายอาจารย์ คือกัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร และกัลยาณมิตรเมธกะศรีสัตนา นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ณ บัดนี้
วันนี้เป็นวันทอดกฐินสามัคคีครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายบำรุงวัดพระธรรมกาย ซึ่งเป็นมหาการทานที่หาได้ยากอย่างยิ่งในโลก ข้าพเจ้า ลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทั้งในและต่างประเทศ ได้พร้อมใจกันน้อมนำผ้าไตรจีวรกฐิน พร้อมทั้งบริวารกฐิน มาร่วมทอดกฐินสามัคคี เพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ ที่ได้เมตตาชี้แนะหนทางสวรรค์และพระนิพพาน ทำให้สามารถดำเนินชีวิตได้ถูกต้องปลอดภัย มีเป้าหมายไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ข้าพเจ้า พร้อมทั้งผู้มีบุญ ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก มีมหาปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ทุ่มเทหัวใจสร้างบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ขอเรียนเชิญลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ และคุณยายอาจารย์ ได้พร้อมใจกันกล่าวคำถวายพระไตรบรมจักรพรรดิมหาสมบัติ แด่คณะสงฆ์ตามข้าพเจ้า โดยพร้อมเพรียงกัน
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมาเซ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต
ยายพูดนะ อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะยายพูด
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ยายพูด
อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
อย่ามาไกลมันเหี่ยว
มันเหี่ยว
อิมังมะยังภันเต
อ่ะยายพูดตาม ยังพันเต
ยังพันเต
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวระทุสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมังสะปะริวารัง
อิมังสัปปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะ
จีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินาทุสเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐระตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับผ้าจีวรกฐิน
จงรับผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ